แยะ และเป็นป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วยพวกที่มันเครียดอะที่มันแย่งกันอะมีอะไรจ๊ะ
ขอบุญท่านพ่อให้ดวงวิญญาณที่อยู่
เข้ามา
ข้างหลังตรงนี้เหมือนงูพ่อบอก
วิญญาณใดๆเอาบุญของพ่อไป ขอให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหาย พิกลพิการหายหิวหายก็หายหายมืดหายบอดเอาบุญหลวงพ่อไปแล้วโล่งโปร่งเบาออกจากร่างนี้ด้วยเถิด พุทธังหายธรรมังหายสังฆังหาย
มันเลยฟูเหมือนงู
ไม่เป็นไรค่อยๆทยอยออกไป ไปได้ ได้บุญแล้ว ดีเลย
พ่อคุณที่นั่งสมาธิเห็นท่านพ่อ ใช้น้ำมนต์นี้ลดแล้วก็ดวงวิญญาณเขาได้บุญจากน้ำมนต์ท่านพ่อ
วิญญาณได้น้ำมนต์ของเราของพ่อ
จากน้ำมนต์
ได้บุญจากน้ำมนต์ท่านพ่อมือขวาที่ท่านพ่อจับมาก็มีแสงมา พรมอย่างนี้
เธอนั่งสมาธิเหรอ
จารมาที่เห็นท่านพ่อเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่น้ำมนต์พ่อน่ะ มีแสง ดวงวิญญาณจะรับบุญ
วิญญาณได้บุญวิญญาณมารับไปเยอะๆสาธุสาธุดีละ
เจ้าค่ะ
ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย พวกเธอนี่มันยกยอปอปั้นฉันจน
มาจริงๆท่านพ่อ มือขวาท่านพ่อจับ แล้วดวงวิญญาณก็รับได้บุญ
ยกยอปอปั้นเกินไปบ่ เดี๋ยวมันก็มากันอีก
เจ้าค่ะจริงเจ้าค่ะ
อยากได้บุญจากหลวง
ไอ้นั่นเนี่ย มันทำให้เราเป็น